ไมเกรนนี่นะเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตด้วย คุณไปนวดก่อนเลย เดือนหนึ่งขอสัก2 ครั้ง หรือพยายามแช่น้ำอุ่นที่บ้านบ่อยๆ อาทิตย์ละครั้งนะคะ เอากระมังเปใหญ่ๆเลยนะคะ มาแช่น้ำอุ่น คุณก็นั่งไปเลยถังนะประมาณ 15-20 นาที แช่น้ำอุ่นหรือไปน้ำพุร้อนให้เส้นเลือดมันคลาย ถ้าไม่คลายเนี่ย มันเลือดไปเลี้ยงสมองไม่ได้ การนวดขอให้หมอนวดเน้นคอบ่าไหล่นิดนึง นวดทั้งตัวให้มันคลายทั้งตัวก่อน แล้วบอกให้เขาเน้นคอบ่าไหล่ เลือดมันจะส่งไปยังหัวสมองเขาดี เลือดมันไปเลี้ยงแล้วเนี่ยอาการไมเกรนมันจะดีขึ้น แล้วก็ถ้าเป็นไมเกรนเนาะก็กินชาภู่หลานได้เลย เพื่อไปล้างของเสียในเส้นเลือดนะคะ ของเสียที่ตกค้างหรือหมักหมมอยู่ในเส้นเลือดค่ะ ให้มันถ่ายออก เหมือนกับว่าเวลาเรานวดเราเปิดเส้นให้เลือดมันเดินเฉยๆนะคะพอเลือดมันเดินแล้วกินชาเข้าไป ล้างทำความสะอาดหลอดเลือด ไม่มีของเสียไม่มีหินปูนไขมันน้ำตาลต่างๆ ที่อุดอยู่นะคะ ค่อยๆเดินไปเดินไปเรื่อยๆ อาการมันจะค่อยๆดีขึ้น อันนี้คือการรักษาแบบแผนไทยนะคะ แล้วก็เรื่องของอาหาร อาหารที่กระตุ้นไมเกรนน้ำตาลทุกอย่าง ช็อกโกแลตนะคะ เบเกอรี่กระตุ้นไมเกรน ชานมชาเขียว ถามว่าทุกวันนี้ยังกินอยู่ไหม ถ้าลดได้ลดนะคะ ผลไม้หวานทุกชนิด เงาะทุเรียน ลิ้นจี่ ลำไย อะไรก็ตามที่มันหวานๆนะคะ มันจะเพิ่มกรดหรือว่าเพิ่มความร้อนนะคะ แล้วจะรู้ได้ไงว่าเพิ่มความร้อน พี่ลองไปกินทุเรียนดูนะคะ กินทุเรียน กินละมุดดู ลำไยดูจะรู้สึกร้อนๆวูบวาบตามผิว อันนี้เขาเรียกว่าการเพิ่มอุณหภูมิร่างกายจะทำให้เกิดไมเกรน 3. ลดของหมักดองนะคะ ลดของหมักดองของเค็มและอาหารรสจัด เผ็ดจัดหวานจัด เค็มจัดเปรี้ยวจัดทุกอย่าง อาหารรสจัดเผ็ดจัดจะเพิ่มอุณหภูมิร่างกายเหมือนกัน กินพริกแล้วรู้สึกว่าร้อนวูบวาบเหมือนกันค่ะ ไมเกรนมันจะขึ้น ให้กินจืดลงหรือว่ากินอ่อนลง แล้วพยายามกินสมุนไพรฤทธิ์เย็นนิดนึง ใบเตย ใบบัวบก ย่านาง รางจืดเสริมเข้าไป วันละ1แก้ว ติดต่อกัน 7-14 วัน อุณหภูมิร่างกายมันจะค่อยๆลดลง ไมเกรนจะหาย ไมเกรนคือความร้อนที่เกิดขึ้นที่หัว จะปวดหัวบ่อย เลือดมันไปเลี้ยงปลายประสาทไม่ได้ หรือลมในตัวพิษร้อนมันดันขึ้นบ่อยเกินไปนะคะ อันนี้ลองปรับดูเนาะ